สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วกับอเล็กกินแซ่บแซ่บไม่แซ่บดูจากสีปากนะคะ วันนี้สีปากจะเซตนิดนึงนะทุกคน ร้อนมากเพิ่งทำเสร็จนี่เลยจ้ายำขนมจีน เป็นปลานิลทอดแดดเดียวกับหมูยอนะคะ พอดีไม่มีปลาทู เรามีอะไรเราก็ใส่นั้นทุกคน สูตรไม่จำเจทำทานเองไม่ต้องซีเรียสค่ะ และนี่เลยค่ะมาชาวันละหนึ่งแก้วนะคะ สุขภาพที่ดีจากภายในสู่ภายนอกค่ะ เล็กดื่มทุกวันวันละหนึ่งแก้วนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลค่ะ ใครอยากลองทานลองจิ้มตะกร้าสั่งไปทานดูนะคะ และนี่เลยเช่นเคยผักเครื่องเคียงเยอะมาก มีพริกลูกโดดนะคะ เพิ่มสีสันให้จานอาหารเราน่ารับประทานยิ่งขึ้นค่ะ นี่จะใส่หมูยอนะคะ ใส่ปลาแดดเดียวหืมกลิ่นหอมฟุ้งเลยทุกคนหอมข้าวคั่วมาก แล้วก็มีมะเขือม่วงไปด้วย อืม อืม จับใช่ละ อืม แกมผักบุ้ง ผักบุ้งงานะคะ พอดีไปได้มา โหระพา อืม จบของโปรดของเรา ขออนุญาตใช้มือนะคะ อืม ชอบมาก อืม ผักเยอะๆชอบกินผักสดทุกคน พอแต่เป็นผักได้หมดเลย ห่อคำใหญ่ๆไปเลยค่ะ ค่ะ อืม อืมคำตาสวด เส้นขนมจีนเหนียวนุ่มมีวิธีทำให้นะคะใครอยากได้เส้นขนมจีนอันนี้เป็นแบบอบแห้งนะคะทุกคน ฉีกต้มทานได้เลย ไม่ต้องออกไปซื้อค่ะ หน้าฝนแบบนี้ ติดบ้านไปเลย อืม แซ่บมาก ความนัวของปลานิล ยำสูตรเด็ดนะคะ เล็กมีวิธีทำให้เดี๋ยวลงคลิปให้ดูค่ะ อืมจบแล้ว กินกับอะไรก็อร่อยทุกคนเชื่อขนมจีน อืม ผักก็อร่อย ยำขนมจีนต้องผักเยอะๆค่ะทุกคน ถึงจะได้อรรถรส